เขาพรรษาเนี่ยแหละนะครับช่วงนี้ก็จะได้ ปลูกไม้ นะครับเพิ่นเป็นนายกที่วิสัยทัศน์เรื่องต้นไม้
สร้างป่าสร้างธรรมจ้า ท่าน Doctor ฤเดชกำลังปราศรัย
ครับ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ต้นไม้มีบ่ครับนี่ครับ หยิบเอาคนละต้นเด้อนะครับแล้วก็ถือไปของเจ้าของ นะครับ
เอาไว้ให้เขาผู้ละต้นหนึ่ง
เพราะว่าจะได้กล่าวคำถวายพร้อมกันแล้วก็ให้ปู่ชี้ยันตัวเขาก็ไปนะครับในเวลาแล้วก็ไปปลูกนะครับ พี่น้องมื้อนี้ รอแป๊บหนึ่งเนื่องจากว่าโรงพยาบาลเพิ่นจะออกมาน้ำกรดนะครับว่า20คน
หมดแล้วค่ะ ลูกสาวต้นหนึ่งแม่ต้นหนึ่งสาม
นะครับ ขออนุญาต เพื่อรอเวลาให้ท่านนายกพบปะพี่น้องจักหน่อย พอเรื่องต้นไม้กันเลยนายกครับขออนุญาตครับเรียนเชิญท่านนายกผมเมื่อยบรรยากาศนะครับท่านนายกหน้าไหมนายกนิรันดรครับ
ครับผม นายนิรันดร์ โคตรประจิมครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาไหมนะครับ ผมกับท่าน Doctor รู้จักกันมา ย้อนมักต้นไม้คือกันนะครับ
ต้นพะยุงแน่ต้นอื่นก็มีนะ
มักต้นไม้คือกันก็เลยไปศึกษาเบิ่งอยู่นำทางบ้านเพิ่นทางหม่องเพิ่นขายพันธุ์ไม้ ส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนาไหมนะครับ สถานีเพาะชำกล้าไม้ที่เฮาเนาะ ปกติก็สิไปขออยู่ พูนอยู่คำกิ่ง อยู่เก่าน้อยพุ่น ย่ามแดนไป ไอ้ค่ารถค่าล่ากับแพงนะครับ ก็เลยไปขอเขาเจ้ามาตั้งอยู่ ตำบลนาไหม ปกติเขาเจ้าก็เดินกันไปเดินกันมาละเอาไปมา ของตำบลนาไหมได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี หนองสสินบักใหญ่มันมีระบบน้ำดีนะครับ เพิ่นก็มาสำรวจ หลายเทื่อนะครับเป็นปี2 ปีเพิ่นค่อยให้มา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทั้งพี่น้องบ้านเฮานะครับก็จะเริ่มได้ใจกล้าไม้รับปีนี้ครับ ปีหน้ามันก็สิขยายขึ้นเรื่อยนะครับเป็นสถานีย่อยจากของคำกิ่งมานะครับ ของคำกิ่งมันเป็นศูนย์ เพาะชำกล้าไม้แต่ของพวกผมนี่เป็นสถานีเพาะชำนะครับ เป็นสถานีน้อยๆก็ บริการภายใน3-4อำเภอนี่ละ จะมีทุ่งฝน อำเภอเพ็ญ บ้านดุง สังค้อม แล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับทั้งอำเภอโพนพิสัยนี่โอ้ผมประทับใจหลายนะครับ ก็ยินดีนะครับมื้อนี้สิได้ร่วมปลูกป่าครับขอบคุณครับ
ปรบมือให้ท่านนายกนิรันดร์นะครับ เพิ่นเป็นนายกเกษตรกรผู้ใดได้กลายไปหน้าไม้ครับปลาได้หลายเนี่ยแล้วเราแถวมันเผิงหน้าไม้นะครับ ผมไปปลูกไม้ซอยเพิ่นนะครับไม้ก็สิงามแบบที่ไปเลยครับแล้วก็ ที่เพิ่นกันที่ไว้นะครับแล้วก็ที่ที่เหมาะสมไปเบิ่งแล้วมีกกย่างกกหยัง นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับตรงนั้นทำเลยังดีเบิดนะครับ ก็ ลำดับพิธีกับผู้พี่หยังนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวรอพอนะสิใกล้ที่ฮอดแล้วนะครับเดี๋ยวกันเพราะว่ามันฮ้อน
มันเข้มโพด ให้มันออกก่อน อืม
เพราะมันไหม้อยู่5,000ก็สิปลูกให้มัน สิแล้วอยู่ก่อนเที่ยงอยู่นะครับกับผู้มีภารกิจก็ไปก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าก็ขอพี่น้องมาทาซวงกับใกล้ๆเนี่ยนะครับไปซะก่อนขออัน อาจารย์ดูครับขอนิมนต์เลยได้ครับนี่ครับ ได้เวลาแล้วอาจารย์ครับมนต์ผู้ผ่าเลยได้ครับผม ครับนิมนต์อาจารย์เลยนะครับ ไปที่ถวายแล้วปูสียันโตแล้วก็ที่ให้เพิ่นซักบางสกุลต้นไม้ให้น้ำตัวนะครับผู้มือนี่เป็นวันอัฐมีบูชา มือนี่วันอัฐมีบูชาเนี่ยก็คือวันถวายเพลิงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้8 มื้อนะครับมื้อที่8นี่คือประชุมเพลิง นะครับก็เลยถือธรรมเนียมวัดป่าว่า ไอ้ครูบาอาจารย์มรณภาพก็เลยรีบเผาจัดการศพให้เร็วเพราะว่าขยายสายของพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ควรจังซี่นะครับก็เลยเห็นว่าโอ้ยครูบาอาจารย์ก็เผาเร็วแท้ก็เลยถือธรรมเนียม วัดป่าว่าพระพุทธเจ้านี่8 มื้อเผานะครับมื้อที่8คือมื้อนี้เผานะครับก็เลยการจัดการศพการหยังก็เลยถือธรรมเนียมนี่นะครับมื้อนี้ก็วัดใหญ่ๆในกรุงเทพวัดหลายวัดก็จัดงานนะครับเป็นวันอัฐมีบูชาบางวัดก็เวียนเทียนนะครับถือว่าเป็นการรำลึกถึงพระพุทธเจ้านะครับ คือผมบอกมื้อเช้านี่นะคือ ป่านี่นะครับ พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสในศาสนาทุกศาสนานี่ว่าเรื่องป่านี่ที่ชัดเจนเบิดนะครับเพราะว่าเป็นของสากล ผมก็เลยมีโครงการดินน้ำป่านะครับโครงการสร้างป่าสร้างถ้ำเฮ็ดขึ้นมานี่ เป็นหน่วยหนึ่งของมูลนิธินะครับมูลนิธิศรีทรงธรรม โดยมีป่าไม้จังหวัดคือพี่สมเด็จผู้เก่านี่เป็นกรรมการมูลนิธินำ นะครับแล้วก็ดร.เกอร์มีหมู่คิดที่เป็นผู้รู้ทั้งต้นไม้ นะครับมาซอยขับเคลื่อน นะครับถามว่าในเขต ของทุ่งฝนเนี่ยนะครับทุ่งฝนบ้านดุงหนองหานเนี่ยครูบาอาจารย์โดยมากเพิ่นมักต้นไม้ใหญ่ก็คือไม้สูงประมาณ50 เซนเพิ่นปลูกนะครับก็เลย รับการสนับสนุนจากมูลนิธิไปปีละประมาณเกือบ10,000 ต้นทุกปีนะครับปีนี้ก็ บางวัดเพิ่นมีกำลังหลายเพิ่นก็ขอเพิ่นก็เอาเงินไปซอยบางหน่อยก็ไปซอยเพิ่นนะครับ นี่คือ ของมูลนิธิที่สนับสนุนมากนะครับแล้วก็โครงการสร้างป่าสร้างถ้ำนี่นะครับขยายไปหลายอำเภอโดยเฉพาะจังหวัดเลยจังหวัดบึงกาฬสิมีจังหวัดหนึ่งสิมีครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นแนวของหลวงปู่เฮาเนี่ยนะครับหลวงปู่พิน นะครับถามุตโมนี่ ประธานสงฆ์วัดป่าโนนสีทองเจ้าวาดวัดดอยแม่ปังเนี่ย นะครับเพิ่นเป็นผู้มักต้นไม้นะครับสังเกตว่านี่วิสาขะปี 64นี่ครับ64ทั้งหน้านี่นะครับเริ่มปลูกมาแต่ว่าปีนั้นมันแรงกว่านี้นะครับแต่ว่าปลูกมันก็ขึ้นมาผู้ละคนกายมาอะไรก็ถามเพื่อปลูกที่แค่อะไรสั่นจะไม่ได้ยอดออก คำว่าปลาเนี่ยนะครับไม้หลายต้นเขาเป็นปลาที่นะครับ ไม้หลายต้นเขาเป็นปลากับเพิ่นก็ปลูกนะครับผสมผสานทั้งยุ่งทั้งย่างทั้งสักทั้งแดงนะครับทั้งยุ่งทั้งสักทั้งแดง ก็เลยเกิดเขาเรียกว่าเกิด เป็นป่าที่พี่น้องเห็นข้างหลังปลูกปี65เนื่องจากว่าปู่เพิ่นบ่สบายปีนั้นก็ต้นไม้ก็คือยังปูนี่แหละครับบ่ใหญ่ไปนำนะครับก็เลยน้อยกันก็ นะครับ ครับปูบ่อยู่วัดปูบ่อยู่วัดก็เลยไม้ก็เลยบ่ใหญ่ไปนำปีนั้นเพิ่นป่วยนะครับตัวนี้นะครับนี่12 สิงหา62อยู่ข้างศาลาเนี่ยนะครับไม้แปลงนี่นะครับพี่น้องเข้าไป เห็ด ครับเห็ดละโงกมีแล้วครับได้กินแล้วนะครับ เห็ดกับเห็ดละโงก ผมนี่ผมกับมือนี่ผมเป็นคนงานผมก็เลยบ่ได้ว่าแจกเห็ดละโงกว่าสิแจกคนละถุงละถุง แจกก็ไม่ได้ส่งมา300มีคนไปใส่บ่พูดนะครับแล้วคนอยากได้ย่าเมาให้แต่ว่าบ่ไปปลูกแค่เดียวตั้งไว้ข้างให้น้ำบ่ปลูกแค่เทียแต่ว่าโม่ยังแจกอยู่ไปกวางไว้ซะก่อนล่ะนะครับ ผมก็เลยว่าขันเท่าที่พัฒนาประเทศนี่ นะครับท่านผอ.โรงพยาบาลว่าหรือเปล่าครับ มาหรือเปล่าท่าน ครับมาแล้วมาแล้วครับ คนประเทศในเฮานี่บ่คือญี่ปุ่นบ่คือเวียดนามนะครับเวียดนามนี่กำลังแซงเฮาเด้ครับ เมื่อใดว่างๆก็จะไปเบิ่งแต่ TikTok เลยได้ไหมต้อย TikTok เบิ่ง YouTube นะครับดร.วิทย์เว้าเรื่องต่างประเทศเว้าเรื่องอาจารย์เบิ่งแน่ว่าเขาไปทางไหนเดินฮอดไสแล้ว ในเฮานี่ถ้าบ่ลงซอยกันเนี่ยนะครับคืออย่างผมบอกเนี่ยนะครับว่าต้นกำเนิดน้ำ อาศัยป่าดงหนา ต้นธรรมจัญญา แม่นสังโฆเจ้านะครับ สัตว์ได้อาศัยส้นไผ่สนดงสืบเผ่าพันธุ์มา โลกสิสุขไปนาย้อนหมู่เฮาเจ้าข่อยมาสร้างป่าสร้างถ้ำนำกันนี่ครับคันบ่สร้างไว้มื้อนี้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับพี่ครับ เรียนเชิญท่านผอ.เลยเด้อนะครับ นะครับวันนี้ก็ ขออนุญาต ผม มื้อนี้บ่เปิดให้ผู้คนเปิดโลดนะครับเพราะว่านำกันเบิดทุกคนโลดนะครับถือว่าเป็นประธานนำกันเบิดโลดมื้อนี้นะครับ ก็ ได้เวลาแล้วก็ ขออนุญาต ไหว้พระแล้วก็ถวายรถนะครับเนาะบ่ต้องรับศีลดอกเพราะว่าสิสวยเนาะ นะครับไหว้พระเบื้องต้นกับอรหังสัมมาเนี่ยนะครับ หันหน้าไปทางปูนะครับเด้อหันเก้าอี้นะครับ นี่นะครับผู้ใดว่าท่านใดต้นไม้นะครับนี่พี่บอเอาเดี๋ยวต้นไม้ให้คณะของไอ้โรงพยาบาลหน่อยเด้ออาสาสมัครเด้อเอาต้นไม้คนละต้นเด้อเพราะจะกล่าวคำถวายต้นไม้ด้วย นะครับ นะครับ อนุญาตต้นไม้คนละต้นละต้นเด้อดวงไปเยอะๆหน่อยเออปั๊บมาเอิญมัวพี่มาเอาต้นไม้ให้เขาก่อน นะผู้ใดบ่มีต้นไม้ครับพี่บอ เอาต้นไม้ให้เขาได้ไอ้ ไม่รถไม่บาทนะครับ มี จากโรงพยาบาลนะครับเนาะแล้วก็ของท่านนายก นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเวลาเพื่อ เอาต้นไม้ซะก่อนนะครับ ครับขออนุญาตพร้อมไหมครับ
แล้วเราก็ได้เราก็ฟาดเรา
แล้ว
ก็เเนี่ยก็ได้
ครับท่านผอมาแล้วครับขออนุญาต ท่านผอโรงพยาบาลมาเลยครับ ผมมาแล้วครับขออนุญาตเข้าไป พนมมือขึ้นนะครับเด้อพนมมือพร้อมกันครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันครับอรหังสัมมาสัม
พุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ครับ ตั้งนะโมพร้อมกันครับนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะครับคำถวายต้นไม้ครับ ยัคเคพันเต
ยะเคพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
เอตานิ
เอตานิ
ลุกขานิ
ลุกขานิ
สปริวรานิ
สัปปริวรานิ
วโนทยา
วะโนทยา
นัฏฐายะ
นาถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
ฐาเน
หาเน
นิยา
นิยา
เทมะ
เทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อายัง
อะยัง
จตุทิสสะ
จตุทิสสะ
เจวะ
เยวะ
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
อานาคนา
อานาคนา
ตัสสะ
ตัสสะ
มหาชนะ มหาชนะ
มาชนะ
จะวรัญชรัตถา
จาวรัญชนะถา
วะโนทยานัสสะ
วะโนทยานัสสะ
ลุกขทานัสสะ
ลุกทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากัจเจวะ
อัมหากันเกวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจะ
อาทินันจะ
ปิยชนานัง
ปิยาชนานัง
ทีฆรัตตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ต้นไม้ทั้งหลาย
ต้นไม้ทั้งหลาย
พร้อมบริวาร
พร้อมบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ไว้กับณสถานที่แห่งนี้
ไว้กับณสถานที่แห่งนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การเป็นสวนป่า
แก่การเป็นสวนป่า
ขออานิสงส์แห่ง
ขออานิสงส์แห่ง
การถวายต้นไม้
ถวายต้นไม้
แก่สวนป่า
แก่สวนป่า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นเครื่องใช้สอย
เป็นเครื่องใช้สอย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
อยู่ในทิศทั้งสี่
อยู่ในทิศทั้งสี่
ทั้งที่ยังไม่ได้มา
ทั้งที่ไม่ได้มา
และอยู่แล้ว
และอยู่แล้ว
แก่มหาชนนี้ด้วย
แก่มหาชนนี้ด้วย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น
มีบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ขออนุญาตท่านผอ.โรงพยาบาลเป็นตัวแทน ถวายต้นไม้หลวงปู่หนึ่งต้นก็ได้นะครับหลวงปู่ก็จะ ให้พรแล้วก็เจริญ ชัยมงคาถาแล้วก็ชักบังสุกุลเป็นต้นไม้แล้วก็เราก็นำไปปลูกนะครับ ท่านผอ.เรียนเชิญท่านนายกนิรันดร์อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนมอบถวายอีกท่านหนึ่งนะครับท่านมีหน่วยงานราชการเพิ่มไหมครับที่มาจากรพสตครับท่านหนึ่งครับมีรพสตใช่ไหมครับท่านรพสตเป็นตัวแทนของรพสตท่านให้ลูกที่3นะครับต้นไม้ ถวายเป็นตัวแทนด้วยนะครับ ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนของคณะ นะครับ ขออนุญาตมีหน่วยงานไหนไหมครับที่มาด้วยเอาพี่น้องเข้ากับเป็นคนในวัดเข้ากับว่าถวายนะเพราะเราเป็นคนได้เพื่อนแล้วครับครับ
ครับคนละต้นละต้นละต้น
ครับคนละต้นเด้อนะครับได้บุญร่วมกันเพื่อสุขคนมือนี่นะครับ หลวงปู่ก็จะให้พรแล้วก็เจริญพุทธมนต์เจริญชัยมงคาถาแล้วก็ ซักบังสุกุลเป็นในต้นไม้ไปปลูกให้มันยืนนะครับเด้อนะครับ พร้อมหรือยังครับ กราบราชนิมนต์หลวงปู่ให้พรครับ โอเรียกผู้หนึ่ง
ใบลายก็ได้ เป็นตามต้น พรกันเนาะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุ ภวะอภิวาทนาสิ ริส เนจังวุ ปัจจายโน จัตตา โล ธัมมา วัฏ ติอายุวันโน สุขัง พลังอายุวัฏโกธนวัฏ สิริวัฏโก ยสวัฏโก ปรวัฏ วันนาวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสาปะ ตุ กะโล กะพยาเว ลาโส กาสะตุจัง ตาวาอเนกาอันต รายาปิเว สันตุจเตสตาตยเสติธนังลาภัง ติปัสยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะ ขังวุเท จะจัตวาสัตวาสาจะ โยจะเทวเส ทิภวันตุเตภวตุสัพพะ พลังนาขันตุสัพพเทวตา อานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพธัมมานุภาเว นัส สุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเว นัสตาสุทิภ วันตุเต สยันตุโพธิยา
เพีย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  ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ เพีย ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์
ไปรถไป ไปโอเค มา ง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
สาธุ
สาธุดังๆ สตางค์เยอะเด้อ
สาธุ
ครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญเลยเด้อบัดนี้ เดี๋ยวแต่ละลุงเหย้ามาใส่นอ มาขับเอารถเด้อบัดนี้ ลุงเหย้ามาใส่นอ มาเอาป้ายไป มาเอาป้ายติดรถไปนั่นลุงเหย้า ลุงเหย้า
ไปติดรถ
ครับ ท่านผู้ซอยครับ ปั๊บ ปั๊บ มาเอาป้ายนี่มาใส่รถเด้อแม่เด้อ ถ่ายรูปอยู่บนรถ ลุงเหย้า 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 ให้เพิ่นเอาป้ายนี่มาใส่รถไปนำเนี่ย เรียนเชิญหมดเลยครับ พยาน ผู้ใดรู้จักสถานที่นำหน้าไปก่อนก็ได้ครับ ไปรถกับแบบเทพนำหน้าหมู่ไป หมู่ใดสถาน เอาป้ายมาใส่ท้ายรถไปเด้อ ต้นไม้นี่ประมาณ 5,000 ต้นนะครับ ผู้ใดมีภารกิจสมควรนะครับ เรียนเชิญนะครับ แต่ว่าครับ ผู้ใดอยู่นำได้ฮอดแล้วแฮงดี จะได้บุญหลายนะครับเด้อ
สาธุค่ะ จะได้ไปปลูกต้นไม้และสร้างป่าสร้างธรรมนะจ๊ะ